สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมสวัสดีนะครับ เราก็มาต่อกันกับประวัติข้อมูลตัวละครในกลุ่มของหน่วยลอบสังหารอิสระวาเรียกันต่อนะครับ ก็ประวัติคนต่อมานะครับ ก็ต้องเป็นเขาไม่ใช่สิต้องเป็นท่านผู้นี้นะครับ เจ้าชายที่เป็นอัจฉริยะแห่งวงการนักฆ่าท่าน Belphegor นั่นเองนะครับ ซึ่งประวัติของ Belphegor นั้นก็อาจจะสั้นเหมือนกับประวัติของสควอโลนะครับไม่ก็อาจจะสั้นกว่าของสควอโลก็ได้นะครับ นั่นก็เพราะว่าในเรื่องนั้นไม่ได้พูดเจาะลึกถึงประวัติความเป็นมาของเขาไว้มากนะครับ แต่ก็พอทำให้รู้ที่มาของตัวเขานะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ ก็ขอพูดเหมือนอย่างเคยนะครับว่าข้อมูลนั้นจะมาจากในอนิเมะกับในหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็จากเพจอื่นที่ผมหามาเพิ่มเติมนิดหน่อยเพื่อมาทำประวัตินะครับ ก็ถ้าหากข้อมูลที่ผมพูดไปนั้นผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นตรงไหนไปยังไงนี่ผมก็ต้องขอประทานโทษไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ งั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ กับคลิปประวัติของ Prince The Ripper คุณชาย Belphegor นะครับ Belphegor นั้นเขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งวายุของหน่วยวาเรียควอลิตี้นะครับ ผู้ครองเครื่องหมายบาป7ประการอย่างบาปแห่งความเกลียดคร้านนะครับ Belphegor นั้นเขาเป็นนักฆ่าที่เป็นอัจฉริยะที่สุดในหน่วยวาเรียควอลิตี้นะครับ โดยเขานั้นได้เข้าร่วมกลุ่มวาเรียควอลิตี้ตั้งแต่ตอนที่เขานั้นอายุได้ 8 ขวบนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เขานั้นเข้าร่วมกลุ่มวาเรียตั้งแต่ยังเด็กนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขานั้นเบื่อนะครับ ถ้ามึงเบื่อก็มีอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะเปล่าวะนั่นมันเป็นนักฆ่าซะงั้น ซึ่งตัวของเขานั้นมีงานอดิเรกก็คือการฆ่านักฆ่าในท้องถิ่นนะครับ โอเคกูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้เข้าหน่วยวาเรีย ก็น่าจะมีสาเหตุมาจากอันนี้ส่วนหนึ่งแหละว่า ก็หลังจากตรงนี้ไปผมขอเรียกชื่อเขาแบบย่อๆว่าเบลก็แล้วกันนะครับ เบลนั้นเขามีพี่ชายฝาแฝดอยู่คนหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าจิลนะครับ ซึ่งตัวของจิลนั้นเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ด้วยน้ำมือของเบลนั่นเองนะครับ แต่ว่าในศึกโลกอนาคตนั้นตัวของจิลนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาในศึกที่อิตาลีนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเบลก็ได้เจอกับจิลอีกครั้งนะครับ เขาก็ตกใจนะครับว่าทำไมพี่ชายที่จำได้ว่าฆ่าไปแล้วทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กันนะครับ โดยครั้งนี้เป็นทางเบลนะครับที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อจิลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแผนของฟลานนะครับ ที่ใช้ภาพมายาทำให้ดูเหมือนเบลกับตัวเองนั้นตายนะครับ เพื่อให้จิลนั้นได้ไปเผชิญหน้าต่อสู้กับซันซัสนะครับ แต่ผมนั้นจะข้ามตรงส่วนนี้ไปนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนต้องการจะรู้ว่าผลการต่อสู้นั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ดูอนิเมะรีบอร์นตอนที่ 139 กับตอนที่ 140 ทาง LINE TV ได้เลยนะครับ ก็สำหรับส่วนของจิลนะครับว่าทำไมเขานั้นถึงยังมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่ถูกเบลฆ่าไปแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นความสามารถหรือพลังของเบียคุรันนะครับที่ทำให้เขานั้นกลับมามีชีวิตอยู่นะครับ Belphegor นั้นเขามีฉายาว่า Prince the Ripper นะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวของเขานั้นเป็นเชื้อพระวงศ์นั่นเองนะครับ ตัวของเขานั้นใช้มีดที่คล้ายๆมีดหมอแต่ใหญ่กว่ากับลวดเป็นอาวุธนะครับ ซึ่งมันจะถูกซ่อนอยู่ในตัวในเสื้อผ้าของเขานะครับ โดยตัวของเบลนั้นเวลาเห็นเลือดตัวเองเขาจะฟิวขาดนะครับ และเขาก็จะแสดงความสามารถที่แท้จริงของเขาออกมาในตอนนั้นนะครับ ซึ่งเบลนั้นเขาชอบกินซูชิมากๆนะครับ จะเรียกว่าเป็นของโปรดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มที่เขาชอบหรือโปรดปรานก็คือนมนะครับ Belphegor นั้นเขามีคำพูดที่ติดปากอยู่หนึ่งประโยคนะครับ นั่นก็คือ
ก็ต้องอัจฉริยะอยู่แล้ว เพราะว่าฉัน เป็นเจ้าชาย
และเขาก็ยังมีเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ นั่นก็คือ
<laughs> ก็ที่นี่เป็นเป้าหมายที่ฉันมันนี่
ตัวของเบลนั้นได้สู้ในศึกชิงแหวนเป็นคู่ที่3นะครับ โดยได้สู้กับโกคูเดระฮายาโตะนะครับ ไอหัวปลาหมึก ก็ช่างเป็นคู่ที่เหมาะกันจริงๆนะครับ คนนึงก็พกมีดซ่อนไว้เต็มตัวนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็พกระเบิดซ่อนไว้เต็มตัวเหมือนกันนะครับ แหมนี่สินะคู่ที่ฟ้าลิขิตมาให้เจอกันนะ Belphegor นั้นเขามีอาวุธกล่องแค่กล่องเดียวนะครับ เป็นกล่องสัตว์นะครับ โดยอาวุธกล่องของเขามีชื่อว่าวีโซเน่เทมเพสตานะครับ แปลเป็นไทยก็คือมิงวายุนะครับ ซึ่งมิงตัวนี้ก็มีชื่อด้วยนะครับ ชื่อว่ามิงนะครับ โอ้โห มันก็ตรงตัวเกิน ซึ่งมิงนั้นก็มีท่าไม้ตายกับเขาด้วยนะครับ ชื่อว่าเฟียนมาสคาเลตตานะครับ แปลเป็นไทยก็คือเพลิงกระต่ายแดงนะครับ เบลนั้นเขาอายุ 16 ปีนะครับ เกิดวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ ราศีมังกรนะครับ ซึ่งเบลเขาไม่มีเลขประจำตัวนะครับ แต่จะเป็นตัวอักษรย่อแทนนะครับ นั่นก็คือตัวอักษร B นะครับ ก็สัดส่วนและกรุ๊ปเลือดของเบลนะครับ เบลนั้นเขามีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 58 กิโลนะครับ กรุ๊ปเลือด AB นะครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณยูกิฟูจิวาระนะครับ ส่วนเสียงพากย์ไทยนั้นให้เสียงพากย์โดยพี่นัทณัฐพงศ์นะครับ เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปประวัติของ Prince The Ripper คุณชาย Belphegor นะครับ ก็อย่างที่ผมนั้นได้บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าคลิปมันอาจจะสั้นกว่าของหัวหน้าสควอโล่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Belphegor ที่มีอยู่ในอนิเมะแล้วก็ในหนังสือการ์ตูนนะครับ ก็ถ้าหากไม่ถูกใจเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพวกคุณมากๆนะครับที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายวิฮู ก็หากเพื่อนๆหรือน้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องลบคลิปแล้วลงใหม่นะครับ ก็คือผมนำคลิปไปแก้ไขเล็กน้อยนะครับ ตรงรูปแบบ7ประการของเกาเทอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นของคิงแทนนะครับ นั่นก็เพราะว่าผมนั้นเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าเกาเทอร์นั้นเป็นบาปแห่งราคะนะครับ ไม่ใช่บาปแห่งความเกลียดคร้านนะครับ แต่เป็นคิงต่างหากที่เป็นบาปแห่งความเกลียดคร้านนะครับ ก็เลยลบคลิปเพื่อเอาไปแก้ไขแล้วก็ทำคลิปลงใหม่นะครับ